คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน บวชไถ่บาป ทักษิณต้องติดคุก ผมไม่มีอำนาจสั่งหรอกครับ แต่เห็นและลอกมาจากหน้าอกเสื้อยืดของคุณพิชิตชัยมงคล ตัวแทนเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยน่ะ ซึ่งคุณพิชิตจะสามารถทำให้นายทักษิณชินวัตรนักโทษเด็ดขาดเดินกลับเข้าเรือนจำคลองเปรมได้หรือไม่ไม่รู้ รู้แต่คุณพิชิตได้มอบกายถวายใจในการต่อสู้ทุกวิถีทาง ที่จะให้นักโทษเทวดาคนนี้ต้องกลับเข้าไปอยู่ในคุกให้จงได้ ผมเชื่อคุณพิชิตไม่ได้มุทะลุด้วยอารมณ์เคียดแค้นอาฆาตส่วนตัว แต่ที่ยอมพลีกายถวายหัวสู้กับผู้ทรงอิทธิพลเหนือรัฐบาลอย่างองอาจผึ่งผาย น่าจะด้วยไม่อยากให้กระบวนการยุติธรรมถูกย่ำยี นักโทษจะไม่ติดคุกสักวันเดียวได้ยังไง และแม้บางท่านบอกให้เปลี่ยนโจทย์ใหม่ หรือบ้างก็ฟันธงฉับนายทักษิณจะได้กลับไปนอนบ้านจันทร์ส่องหล้าก่อนพักโทษแน่ กระนั้นก็เห็นจะต้องขอเป็นกำลังใจ และเอาใจช่วยคุณพิชิตให้เดินหน้าสู้ต่อไป ให้มันรู้ไปสิว่าจะไม่กระทบกับรัฐบาล และประชาชนจะไม่เอาด้วยหากมีม็อบลงถนนจริง ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นเค้าลาง จากการพูดของรัฐมนตรีกลาโหมคุณสุทินคลังแสงก็ดี การให้สัมภาษณ์ของคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ดี การตอบโต้ของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ก็ดี ล้วนชวนให้เป็นชนวนปะทะอารมณ์เดือด อย่างที่คุณพิชิตโพสต์ Facebook อย่าเอาการเมืองมาปนความยุติธรรม รองนายกสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์สื่อ สร้างตรรกะวิบัติในกระบวนการยุติธรรมไทยเป็นอย่างมาก หนึ่ง การย้อนถามสื่อว่าเคยติดคุกกันไหม ติดคุกมันเครียด ท่านเคยติดคุกไหม ผมเคยติดประเด็นไม่อยู่ที่เครียดหรือไม่เครียด ถ้าเอาความเครียดมาเป็นเกณฑ์วัดว่าต้องออกมาจากเรือนจำ นักโทษทุกคนก็คงไม่ต้องอยู่ในเรือนจำสิ ถ้าเครียดเพราะโกงจนติดคุก แล้วจะโกงให้เครียดไปทำไม สอง คดีนักโทษชายทักษิณไม่ร้ายแรง ถ้าคดีคอร์รัปชันของนักการเมืองไม่ร้ายแรง จะมีคดีอะไรร้ายแรงครับ การเอาไปเปรียบเทียบกับคดีฆ่าคนตาย เป็นตรรกะที่วิบัติที่สุดเท่าที่มีในกระบวนการยุติธรรมไทย ฆ่าคนตายเป็นความผิดเฉพาะส่วน คอร์รัปชันคือความผิดประชาชนทั้งประเทศ ความร้ายแรงมันต่างกัน เอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร คุณเอาการเมือง ความคิดทางการเมืองที่คุณสังกัดเป็นขี้ข้า เข้ามาอธิบายกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไร การเมืองไปอุ้มนักโทษเด็ดขาดออกมาจากกระบวนการยุติธรรมไม่พอ วันนี้รองนายกประเทศไทยกำลังทำตัวเป็นผงซักฟอก ทำความสะอาดให้กับนักโทษคดีคอร์รัปชันประเทศไทย ผู้ต้องขังเด็ดขาดมีอิทธิพลเหนือฝ่ายบริหารประเทศเลยใช่ไหมที่รองสมศักดิ์ออกมาพูดตอนนี้ก็เพื่ออธิบาย และจะพานักโทษชายทักษิณกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าใช่ไหม อายอะไรบ้างไหม จะหน้าด้านกันไปอีกนานเท่าไหร่ ทักษิณติดคุก มันเป็นอุปสรรคของการบริหารประเทศขนาดนั้นเลยเหรอ อายตัวเองในกระจกบ้างก็ดีครับ ดีครับ ยิ่งขี้ข้าด่าหน้าออกมาพูดแก้ตัวแก้ต่างกันเยอะๆ ก็ยิ่งเหมือนปลุกเร้าให้ประชาชนสังคมที่ทำตัวเป็นจ่าเฉย เริ่มจะรู้ร้อนรู้หนาวกันขึ้นมาบ้างแล้วเอาอีก มีใครไหมที่ยังไม่ได้ออกมาแสดงตนเป็นสุนัขรักเจ้าของ รีบโผล่หน้าออกมาไวๆ จะได้รู้กันไป ประชาชนน่ะไม่เอาด้วย หรือประชาชนจะช่วยกันลงมือลงตีนให้เห็นกันอีกครา ว่ารัฐบาลที่อหังกาหักหาญใช้อำนาจเผด็จการเสียงข้างมากเพื่อประโยชน์คนคนเดียว ลงท้าย จุดจบก็เหมือนกับการลักหลับออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยนั่นแหละ แต่ถ้าประชาชนไม่เอาด้วยและรับได้กับการที่รัฐปฏิบัติกับนายทักษิณก็บ้านใครบ้านมันอย่างที่คุณนิพิฏฐ์ว่าจบ เออ พูดถึงจบ ต่อท้ายนิด แม้คดีลุงพลจะยังไม่จบ ยังมีโอกาสต่อสู้อีกสองศาลแต่สื่อที่เคยเชียร์เคยสร้างให้เขาเป็นคนดังเป็นฮีโร่เป็นดารา ก็น่าจะได้ตื่นรู้ และควรที่จะได้สำนึกบาปกับสิ่งที่ทำมา ส่วนจะไถ่บาปด้วยวิธีไหนอย่างไร ก็สุดแท้แต่จะหาทางทำกัน หรือถ้าจะบวชล้างความโสโครกที่ติดค้างอยู่ในใจได้ก็สาธุอนุโมทนาด้วย คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน